งานพานพุ่ม พระอุปคุตครับ นะครับ ถ้าเกิด สนใจบูชาติดต่อมานะครับ ก็จะฉีดใหม่ให้นะครับ ฉีดใหม่ให้หมดเลยแต่ละส่วนขอเวลาเดือนหนึ่งนะครับ อันนี้ขอเป็นตัวอย่างแล้วกัน หรือถ้าเกิดอยากได้เลยก็มาคุยกันนะครับ แต่ถ้าเกิดฉีดใหม่ผมก็จะทำให้เนียบที่สุดนะครับ ขอเวลาเดือนหนึ่งจะฉีดให้ทุกส่วนเลยนะครับ ถ้าเกิดจะประกอบให้เสร็จ ก็ มากกว่าหมื่นหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากได้ชิ้นส่วนนี้ไปก็มีงานต้นแบบไปทำพิมพ์ก็ ขอเวลาหมื่นหนึ่งขอเงินหมื่นหนึ่งนะครับค่าบูชานะครับ จะประกอบกันจะเป็นไง ก็ยังขัดไม่เรียบร้อยครับ นะครับ ซึ่งก็จะอยู่สักประมาณนี้โอ้โหอลังการเลยครับ เดี๋ยวผมตั้งนี่นี่นี่กับครอบแก้ว อนาคตจะมีครอบแก้วใหญ่นะครับ เนี่ยประมาณเนี้ย โอ้โหดูเต็มเลยครับ พอ เนี่ยจะเป็นพระองค์ไหนหรือบูชาแค่ฐานผมก็ได้นะครับ ผมไม่จำเป็นเป็นเป็นพระอุปคุตเป็นพ่อหลวงรอเก้าเป็นพระพ่อกวนอูเจ้าแม่กวนอิมได้หมดเลย อันนี้คือฐาน ที่ ทำออกมาให้อลังการขึ้นนะครับ คงไม่น่าเกลียดนะครับหมื่นหนึ่งนะครับโอ้โหกว่าจะฉีดออกมากว่าจะอะไรฐานก็ยิบยับไปหมด นะครับ ถ้าเกิด ประกอบสำเร็จของมากกว่าหมื่นนะครับ อยู่ประมาณหมื่นห้านะครับ ปิดทองลงยาอะไรเงี้ยขัดเก็บประกอบ ให้ติดกันอะไรเงี้ย มากกว่าขอหมื่นห้าอยู่ในหมื่นห้าแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดประกอบนะครับ แต่ งานต้นแบบขออยู่ในหมื่นหนึ่งนะครับหมื่นหนึ่งครับ ขอหมื่นหนึ่งงานประกอบอยู่หมื่นห้าครับ ลำบากเกินน้ำตาเล็ดเลยครับ โอเคครับ ผมขอไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ แสงสว่างๆผมมานั่งขัด พาน พานอันใหม่นะครับ ขอไปฆ่า มอนเตอร์กันนะถ้าใครจะเที่ยงคืนก็จะฆ่าตาย ก็ไม่ได้เกมก็คงเบื่อตายนะครับ นั่งดูนู่นดูนี่ก็นั่งเล่นเกมไป นะครับ ไม่รู้สึกอยากอ่านอะไรนะครับ หรือวันหลังอาจจะไม่เล่นเกมอ่านหนังสือก็ได้นะครับ ก็ไปอย่างเงี้ยไม่ยึดติดกับอะไรไม่มีแนว อยากทำอะไรก็ทำอะไรที่มัน ฆ่าเวลา <laughs> ไม่คิดมากฟุ้งซ่าน โอเคครับ ขอให้พระอุปคุตคุ้มครองทุกคนนะครับ พระสงฆ์ มีอิทธิฤทธิ์มากนะครับ ปราบมาร พระสงฆ์ปราบมารนะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ ฐานพญานาคไม่รู้พญานาคกี่ตนนะ <laughs> มีราหูนะครับ มีพานพุกสองข้าง มีพระอุปคุต มีฐานย่อมุมนะครับ ฐานย่อมุม แข้งสิงย่อมุม โอเคครับ ไปแล้ว สนใจติดต่อมานะครับ งานต้นแบบอยู่ที่หมื่นหนึ่งนะครับ งานสำเร็จอยู่ที่หมื่นห้านะครับ ลงยาปิดทองนะครับ ประดับพลอยนะครับ ไปแล้ว ไงมาคุยกันนะครับ ผมทิ้งเบอร์ หรือพิมพ์ใน Google ครูโน๊ตลพบุรี อยากดูงานไหนก็ตามท้ายครูโน๊ตลพบุรีไหว้ครูโน๊ตลพบุรีปั้นครูโน๊ตลพบุรีสอนพิเศษครูโน๊ตลพบุรีเขียนวัดเขียนโบสถ์อยากดูเรื่องไหนก็โค้ดตามหลังนะครับ ไปแล้ว สนใจติดต่องานมานะครับ ไปแล้วครับ ขอให้พระอุปคุตคุ้มครองทุกคนทั้งโลกเลยนะครับ ไปแล้วมีความสุขครับ